Like this, kids like you should be burning in hell. Turn around, kid. It'd be a crime.
If I had to go back on the promise that stands made for you, so don't step over that line.
Or else, friend, you're gonna have a bad time.
See, kids like you can be so cruel.
And guys like me, it ain't easy to be played for fools.
So come on.
Let the room get chiller. Let's go, dirty brother killer.
Let's go, dirty brother killer. Go ahead.
เอาละครับ ก็พบกับฮาจิเตะริยะอีกครั้งนะครับ ในสงครามหุ่นจิ๋วนะครับ ก็วันนี้ ไม่รู้จะทำอะไรครับ อ่ะ เอ่อ เพราะนั้นวันนี้ อันนี้แล้วกันนะครับ เราจะทำให้ได้เวลหกห้าแล้วครับ ในวันนี้ นะ โอเค let's go นะ ก่อนที่จะ let's go เอาของก่อนครับ <coughs> อ๋อ เอาอันนี้ลืม กดตรงนี้อยู่ตั้งนาน ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสบายนะครับ ไม่ค่อยไม่สบายเออ โอ้ย เสียงดังอีก ผมเปิดประตูข้างนอกไปครับ มาแล้วลมมันแรงด้วยไง หน้าร้อนนะ <coughs> เหนื่อยไม่ต้องลงทุนก็ได้นะ ไอ้พวกนี้เนี่ย แจ็คพงแจ็คพอตเนี่ย <coughs> ต่อไปก็เนี่ยไปรษณีย์อุ้ยหกร้อยผลตอบแทนเริ่มน้อยแล้ว ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ ใคร ใครที่ไม่สบายอย่าลืมกินยาด้วยนะ อืม อ่ะ เราจะพากันไปเล่นสักสองสามด่านนะครับ แล้วค่อยไปปั๊ม ปั๊มเวล <coughs> เป็นไงครับ ตัวเดียวชนะหมด ต่อไปก็ จะเป็นการ กด แบบ ยังไงอะ เนี่ยกดลาดตระเวนเข้าไปเลยครับ แล้วก็ลาดตระเวน พอคุณกดลาดตระเวนปุ๊บมันจะลดไอ้ไอ้เขียวๆนั้นมันจะลดนะครับอ่า ก็ตกลงคุณต้องการพบ พบห้าด่านพิเศษไหม แล้วแต่คุณแล้วครับตกลงถ้าเนี่ยตกลงปุ๊บเออได้คุณอยากได้อะไรอย่างนี้ อยากกดต่ออยากไปต่อสู้ก็ต่อสู้เลยครับ นะ อะไรวะ แป๊บนะครับ อ๋อ ก็เล่นอยู่เนี่ยเออ จะโผล่ขึ้นมาทำหอกอะไร นี่ครับอย่างเงี้ย เห็นไหมได้ต่อสู้อีกแล้ว เราก็ไม่ต้องต่อสู้ครับเป็นไงครับได้เพชรยี่สิบมาด้วยครับมันแล้วแต่บางครั้งครับในการ สุ่มได้ครับพอคุณขี้เกียจรอคุณก็กดไปเลยครับ ถ้าคนอื่นถามว่าเราไปเล่นด่านอื่นได้ไหมครับ และอันนี้มันจะเป็นมันจะมีเวลาขึ้นไหมมีครับ ก่อนที่จะอันนี้จะอัปเดตอะมันไม่มันไม่เคยมีเลยครับอืม <coughs> โอ้ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อย สบายนะครับอ่า ก็บอกกันเลยดีกว่าช่างเถอะ ลืมเบาเสียง เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูด มีน้องถามหามา พี่ครับเมื่อไหร่พี่จะแคสเกมในคอมบ้างสักทีก็ เดี๋ยวพี่จะ รอจนกว่าจะโหลด Undertale เสร็จนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นเกมในคอมเท่าไหร่ เพราะว่า พี่เล่นอะตอนแรกอะพี่เล่นในเกมในคอมอะ แม่งลื่นๆ แต่ไปเล่นเกมในเว็บอะโคตรโคตร ไม่ใช่เกมในเว็บดิ เกมไหนเช่น Garena เอออะไรอย่างเงี้ย โคตรแหลกเลย แต่เล่นเกมในเว็บโคตรลื่นๆ ซึ่งผมก็จะโหลด Undertale มา ผมเคยเล่นไปแล้วในครั้งหนึ่ง แต่ <coughs> แม่งมีคนไปลบ ก็คือแม่ผมเอง อ่ะ เดี๋ยวก็ผมก็เล่น Undertale จนถึงด่านสุดท้ายและที่ต้องสู้กับแอสกอร์จนกว่าแอสกอร์จะเข้าใจว่า กูตูอ่ะไม่อยากทำร้าย แต่มาแต่แอสกอร์จะทำร้ายผมเนี่ยแหละ ตั้งชื่อเลยนะ ชื่อว่าโบ แต่ part หน้า เอ้ย ครั้งหน้าตอนที่ผมโหลด Undertale เสร็จอะน้องๆอยากให้ผมตั้งชื่ออะไรบอกได้นะ ผมไม่ว่าอะไรหรอก แล้วแต่น้องๆอ่ะน้องๆอยากสนุกสนุกสนานอะไรของน้องๆอ่ะ อ่า แล้วแต่เลยพี่ๆด้วย พี่ๆน้องๆแฟนๆ เพื่อนๆ <coughs> อันนี้วิงกันดั้มซีโร่ อ้าว กดทีไม่โผล่ขึ้น อ๋อ ขึ้นละ ต่อไป แฟนกันดั้ม อันนี้อยู่ใน W วิงกันดั้ม แล้วก็หมดแล้ว เราก็ทำใหม่เรื่อยๆ <coughs> จนกว่าจะถึงร้อยสิบ ร้อยสิบนี่ผมก็เวลขึ้นใหม่แล้วนะ อันนี้กันดั้มเฮฟวี่ อ่ะ คุณผู้ชมดูผมกดอย่างนี้มันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ อ่า เดี๋ยวถ้านั้นผมขอเผื่อแบบ เออ ยังไงอะ ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดคลิปก็หรอกมั้ง เพราะว่าจะกดครบอยู่แล้วเนี่ย ขอได้เชื่อกันดั้ม อืม เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูโหมดต่อสู้นะครับ อ่ะ ก็ครบแล้วนะครับ อ่า อ่า แล้วก็ห้าด่านเหมือนเดิมกดยกเลิก เอ้า กดผิด อันนั้นมันกันดั้ม อันนี้ ดับเบิลโอ ครับ ดับเบิลโอ ไลเซอร์กันดั้ม อันนี้ ไออาร์เล็กดี ลืม นะ <coughs> ดูแล้วครับ เป็นไงครับ เวลหกสิบสองแล้ว ตอนนี้เราก็จะสามารถอัพกันดั้มได้แล้ว ทุกตัวที่ต้องการแบบให้กันดั้มมันต้องเวลหกสิบสองนะครับ นะ ก็สวัสดีก็อาจจะมีแค่นี้หรือไม่ก็อาจจะมีเยอะกว่านี้ อ่ะ เดี๋ยวก่อน <coughs> ก่อนอื่นก็ ทำลายเลยครับ ผมจะไม่อัพมันนะ ไอ้คุณอย่างเงี้ย อ่ะ ผมจะเข้าไปดูตัวนี้หน่อย ว่า ว่าผมอัพตัวนี้ได้ยัง ยังครับ อ่า ขาดอีกหกอัน รู้สึกว่าหุ่นตัวนี้นี่ก็จะเกือบอัพเต็มแล้วนะ อัพเต็มเกือบหมด ซึ่ง อันนั้นผมจะให้เวลหกเอ็ดไปก่อนนะ อืม อ่า เออ ใช่ ลืมไป แล้วก็มีน้องมาบอกว่า ประกอบ ประกอบที่อยู่นี้คืออะไรหรอ นี่ไงครับ ประกอบก็คือประกอบกันดั้มนะครับ คือเราต้องซื้ออะ ซื้อ ซื้อห้าร้อยอ่ะ นี่คือการของแร ของแรทั้งนั้นนะ ตัวแร มีสิทธิ์ได้น้อยมาก น้อยมาก ต้องเก็บซื้อเอาอย่างเดียวครับ อันนี้ก็มาสเตอร์กันดั้มนะครับ ผมก็จะได้ครบอยู่แล้ว ส่วนต่อไปก็ผมอยากได้ เออไหนวะ ไม่ใช่ ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เป็นสไตล์ฟรีดอม นี่ครับ นี่ครับ ไลดิงเกอร์ ไนติงเกอร์ เออ ไนติงเกอร์ กับ นี่ครับ คริสตากันดั้ม แล้วก็สไตล์ฟรีดอม นี่ครับ อันนี้เลย ดับเบิล โอ คิว ดับเบิล โอ คิว Full Saber ก็คือกันดั้ม ดับเบิล โอ นะครับ ผมอยากได้ครับ มันคือมัน damage มันแรงไง เออ ผมชอบ อันนี้ก็ กันดั้ม เอ สอง Dark House เอา ดัดแปลงมาจาก ดับเบิล โอ นะ เออ ถ้าน้องถามว่า รู้ได้ไงว่าอันนี้มันดัดแปลงมาจาก ดับเบิล โอ เพราะว่าดูจากตรงหน้าอกมันพี่ก็รู้แล้วครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปเข้าไปใส่ทีมแป๊บนึงครับ นี่ครับ เสริมอันนี้ลงไป แค่นั้นนะครับ อ่ะ แล้วก็ทำการสุ่มเศษหุ่นลบนะครับ อ่า ก็ได้หุ่นไกลๆมาสุ่ม แล้วก็ได้ของกากมาสุ่ม อ่า ตอนนี้ของหมดแล้ว ไอ้กุญแจหมดแล้ว ไม่ใช่ของหมด ของนี่ก็เยอะเยอะ นี่ครับ อัปเกรดนักบินนะครับ อัปเกรดคนไหนให้ก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วแต่คุณนะครับ จะอัปเกรดให้กับนักบินคนไหนก็ได้ เลือกเอาเองตามใจชอบนะครับ ตามใจดิ ไม่ได้ตามใจ ตามใจ ตามใจ เออ ช่วยมันเถอะ <coughs> โอ้ย นะครับ ต่อไปก็ได้เวลาลุ้นของแรนะครับ ผมก็จะในทำการในการ นี่ครับ เสียเพชรหนึ่งร้อยนะครับ ไม่เอาครับ ซื้อห้าดอกได้ไง ดอกเดียวก็พอครับ นี่ครับ เสียไปแล้วนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับ อ่า เราก็จะทำการไปไขกุญแจหนึ่งกล่องต่อหนึ่งดอกสีทองนะครับ เอาครับ ไขแล้วจะได้แล้วมา โอ้โห ของนี่ไร้ค่าเหลือเกิน ต่อไปก็เราก็จะไปซื้อ ของอะไรอย่างนี้มาครับ อันนี้จำไม่ผิดนะ มีอยู่ประมาณสักหกอัน อ่ะ หก ใช่ปะ ไม่รู้อะ เออ ใช่ด้วยครับ ต่อไปก็ อัพต่อ อัพนักบิน เพิ่มแค่เนี้ย ต่อไปเราก็จะซื้อกล่องสีน้ำเงินบ้างครับ อ่า กล่องสีสีน้ำเงิน ห้าอันปะ จำไม่ได้ ร้อยหนึ่งพอดี เสียเสียก็เสียครับ อ๋อ มันมีอยู่เก้าอัน ใช่ใช่ ลืมเลยแก่แล้วมั้งเนี่ย นี่ครับ ก็ทำการซื้อมาแล้วครับ อืม อ่า ต่อไปก็ นี่ครับ เสียอุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับ สามารถนำเอามาต่อได้นะครับ มันก็ผมก็เคยทำให้ดูแล้วมั้ง จะไม่ผิด นะ สำหรับเกมนี้ นี่ครับ อืม ก็ตลาด ตลาดของตลาดนี้ใครที่มีไอ้นี่เยอะมากเลยอะ เนี่ย อันเนี้ย อย่างเห็นผมเนี่ย หมื่นสามเนี่ย ถือว่าเยอะ เยอะมาก นะ อ่ะ คุณ คุณอยากได้อะไรแล้วมันไม่มีคุณที่คุณอยากการคุณก็รีเซ็ตไปครับ แล้วก็มี รีบอร์นกันดั้มด้วยนะ โผล่มาได้ไงก็ไม่รู้ จำได้ล่าสุดนะ มึงยังสู้กับไอ้พวกนั้นอยู่เลย X External ไม่ใช่ ใช่เปล่าไม่รู้ ใช่มันเถอะครับ ก็รีเซ็ตไปครับ นี่ครับ คุณจะซื้อสอง คุณสองตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะลองซื้อตัวนี้มา ดูนะครับ อ่ะ ต่อไปรีเซ็ตครั้งสุดท้ายนะครับ ซื้อกุญแจมาอีกดอกหนึ่ง สุ่มอีกสักสองครั้งนะครับ เออแบบมันได้ของดีๆไง เออ อีกครั้งสุดท้าย ก็เหลือสิบสุ่ม สิบสุ่ม โอเคครับ นะ แล้วก็ทำการออกเลยครับ ออกจากหน้าจอนี้ครับ อ่ะ <coughs> แล้วก็สำหรับผมนะ เมื่อผมซื้อกันดั้มมาทีไรอ่ะ ผมจะกดตรงนี้ สมุดสะสมนะ นะ สรุปว่าคือไอ้หุ่นตัวนี้เคยซื้อมาแล้ว ทำเราต้องจำหน้าหุ่นไว้นะครับ หุ่นที่แบบเรายังไม่เคยซื้อแล้วเราอยากได้ครับ อย่างเช่น มาสเตอร์กันดั้มมา อ๋อ ตัวนี้ยังไม่เคยซื้อ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปซื้อแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค ยังไม่เคยซื้อ เฮ้ย กดไม่ติดแม่งตัด ตัดมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย โอเคครับ ก็ไม่ครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มหายแล้ว ไม่ได้ตัดต่อคลิปเลย แต่รู้สึกว่าเริ่มหายแล้ว อ่ะ ก็ ก็ต้องทำการสุ่มอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เผื่อเจอไอ้หุ่นอย่างนั้นอีก อ่า ผมต้องการหุ่นตัวนั้นนะครับ อ่า เพื่อ เพื่อคุณจะได้เพชรฟรีอะไรประมาณนี้ เออ ไม่ใช่ละเดี๋ยวนะครับ อืม อ่ะ ซื้ออันนี้ก็ได้ ต่อไปสุ่มอีก ปุ้ม อ่า รอบนี้มันจะมีไหมครับ ไม่มีครับ อ่า ซื้อหุ่นตัวนี้มาไว้ก่อน โอเค จบครับ ตบก็สำหรับวันนี้ขอลาตัวเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบกดไลค์ชอบมากกด sub สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับและอย่าลืมให้เพื่อนๆหรือแฟนๆน้องพี่ๆน้องๆดูชวนดูดูดูกันด้วยนะครับคลิปนี้ทุกคลิปเลยครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ก็สวัสดีขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับบายนะครับทุกคน
You're able, but inside you know the end can be baby. I can tell you're really tired of the fighting, but I even come back after dying. Why not let me win? You can dodge forever, even if the pain is more fun together. You know I will just reset and come back nearer, and with every try I'm getting even faster than you are. I am eight, ah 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 ah, love, ah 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 ah. Love, love, love.